เรื่องราวเกิดขึ้นที่ดินแดนอันไกลโพ้น รายล้อมด้วยทะเลทรายกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา
ตัวข้าเองมีนามว่าอาเหม็ด เป็นราชาผู้ปกครองดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ แต่พักนี้ มักจะมีพายุทะเลทรายเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ประชาชนลำบากกันทั่วหน้าไม่เว้นแม้แต่ตัวข้า ทรายเต็มปอดไปหมดแล้ว หรือว่ามันจะเกิดอาเพศกับเมืองข้า โหรา โหรา โหรา
พระองค์มีอะไรข้ารับใช้
ข้าอยากจะให้เจ้าจับยามสามตาดูดวงเมืองให้ข้าหน่อย
รอประเดี๋ยว พระประตะป้าโมอป้าเมสัมเปเอเลดูเลอโมอเมอาเจอาเจอปุอมิ
ดีมากดูซิว่ามีกำลังไฟกี่วัตต์เสียบไดร์เป่าผมได้ไหมจับบ้าเหรอ ข้าให้จับยามสามตาไม่ใช่จับปลั๊กสามตา
ข้าอยากให้พระองค์คลายเครียด แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะดูชะตาเมืองให้
เร็วๆเลยโหรา ประชาชนเป็นเดือดเป็นร้อน นี่มันอะไร
กระดานดูดวงชะตาเมือง
แล้วทำไมต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้
อันนี้สั่งตรงมาจากโอช้อปปิ้งเลยมันต้องใหญ่เพราะดวงชะตาเมืองมันต้องยิ่งใหญ่สมฐานะ แต่ไม่ต้องห่วงกระดานอันนี้ได้เบิกงบมานิดหน่อยซื้อมาไม่แพง เรียบร้อย
อ้าว เขียนแค่นี้เหรอ
กระดานไม่แพงแต่หมึกแพง แค่นี้ก็คำนวณพอจะรู้แล้ว
ได้ความว่าอย่างไรบ้าง
ต้นเหตุอาเพศเกิดจากราชวงศ์ของท่านไม่มีบุตรชายมาช่วยต่อชะตาบ้านเมือง
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าข้าต้องหาชายาเพิ่มเพื่อจะคลอดบุตรชายให้ข้าถูกต้องไหม
ถูกต้อง แต่ท่านไม่ต้องเป็นห่วง ข้าได้เตรียมผู้หญิงที่จะมาเป็นชายาคนใหม่ของท่านแล้ว
ดีมากโหรา
เตงตุเลงตะเรงตะเรงกาไฟดำดงเอออยู่ในป่าอยู่ทางไหนอยู่อยากอยู่ในพระอบพระอบไม่มีมีมีพระอบนี่ต้องถามฤาษีไม่มีพระอบงั้นอยู่ในตู้เย็นก็ได้เพราะมันร้อนแสนปวดใจ
เฮ้ย คุยกับใครอะ อะไรตัวอะไร
ไม่รู้
ฟูเป็นพุดเดิ้ลเลย ข้าอยากได้ชายาข้าไม่ได้อยากได้สัตว์เลี้ยง
เออ ไม่ใช่คนนี้พระองค์ คนนี้เป็นตลกหลวงคนใหม่ import มาจากเมืองไทย
โอ้
จะมาโชว์งานถวายตัวพระชายาวันนี้
โอ้ข้าโล่งอกไปที
ดำดงเออถวายบังดำดงถวายบังถวายบัง บังไดเรื่อง
ไม่เอาบันไดเลื่อนมาทำไม
เออคงเห็นวังท่านมีหลายชั้นสงสัยจะคงจะขี้เกียจเดินขึ้นบันได
ก็ดีก็ดีเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าวันนี้พี่ชายของข้าจะมีชายาใหม่ ไม่คิดจะเชิญน้องชายของท่านเลยหรือไร
โอมาน้องข้า แล้วนี่มันตัวอะไรนี่
สัตว์เลี้ยงใหม่ของข้า เป็นสิงโตพันธุ์ทะเลทรายเป็นพันธุ์ที่ดุร้ายที่สุดในโลก
อืม ว้าว สิงโตเลยร้อง
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together